เล่าเรื่อง การเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเฮ็ดทานให้เก่าล่ะ พ่อไม่ออก พ่อไม่ออกก็ คือสิสะสมกันมา หลายล่ะเนาะเพราะว่า อายุก็หลายปานนี้แล้ว ก็เพิ่นก็ว่าวันขึ้นเกินคอยลงไป ชีวิตเฮา มันก็เหลือน้อยลงทุกที่ ทั้งสังขาร จิตใจ พวกสังขารคือร่างกายความเจ็บความเป็น โรคภัยไข้เจ็บ มันไป บ่งบอกมาแต่ละอย่าง แต่ละเดือนแต่ละปี คือจัง พวกขาบางทีเฮาก็เจ็บขา ก็ส่งสัญญาณมาตาเฮาก็บ่ค่อยเห็นหุงเฒ่ามาแล้วสามสิบสี่สิบขึ้น ก็ความจำหลงหลงลืมลืม ถ้าผู้เฒ่าไปแน่ก็กินแล้วก็ว่าบ่ได้กิน ลูกหลานก็สิว่ากินไปเมื่อกี้นี่ก็ว่าบ่ได้กิน หู ก็บ่ค่อยได้ยินก็หูตึงขึ้น มันก็เสื่อมไปตามกาลเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะล่ะพอออกไม่ออกคือจังเขาซื้อรถซื้อลา มาใหม่ๆมันก็ใหม่เราก็รักษามันดี แต่ว่าของพวกนั้นเฮายัง มีอารมณ์อะไรเปลี่ยนมันเด้พวกรถพวกบ้านเฮาประตูเรือนพัง เฮาก็ยังมีการไปเปลี่ยน แต่ว่าคนเฮานี่มันบ่มีสิเปลี่ยน มันบ่มีแนวสิให้เปลี่ยน แต่ว่าเฮาก็เปลี่ยนได้ คือเฮาเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจหมายถึงว่า เฮาเปลี่ยนใจมา สะสมความดี ศีลธรรมบารมีเฮา ทำที่มันจะติดโตเฮาไปใน ภพหน้าชาติหน้า ทำเฮาไปไร่ไปนา ไปทำงานทำการ ออกจากบ้านจากเมืองไปแล้ว เฮาก็ยังเตรียมห่อข้าวห่อน้ำเพื่อจะเฮาไปกินในข้างหน้า เฮาเฮาหิวเฮาก็ต้องกิน แต่ว่าเฮาเฮาสิตายลงไปแล้วเฮาเสียหยังเอาติดตัวเฮาไปนำ เฮาก็เอาตัวนี้ล่ะก็ออกไม่ออกเอาบุญเอาศีล เฮาที่เฮาเฮ็ดเฮาทานนี่ล่ะที่ติดตัวไปเฮา นำเฮาไปเฮาก็บ่ฮู้ดอก ว่ามันจะได้น้อยได้หลาย ก็คือเฮาไปฝากเงิน ธนาคารหรือเฮาเป็นธกส เพราะว่าพวกนั้นแต่ละเดือน แต่ละปีมาเขาจะมีใบมาว่าเจ้าฝากเงินเท่านั้นเท่านี้เด้อเจ้าได้ ฝากปีละหมื่นสองหมื่นถ้าผู้มีหนี้มีสินเขาก็สิแจ้งมาเจ้ามีหนี้มีสินเท่านั้นเท่านี้ พวกนั้นมันสิฮู้แต่ว่าตัวนี้เฮาบ่ฮู้เฮาก็ค่อยสะสมไปหั่นล่ะ ครูบาสิเว้า คำเอ่อ สอนของ พ่อใหญ่แม่ใหญ่แต่แต่เข้ากล่าวหลัง พ่อจวนแม่จวนเพิ่นเว้าเป็นพญาหน่อย เพิ่นว่า หมู่บ้านนี่มีเฒ่าสามขาอยู่บ่ หรือมีแต่เฒ่าขี้แห้งเต็มบ้านเต็มเมือง เฒ่าสามขานี่หมายถึงว่าจั่งใดพอออกไม่ออก เฒ่าสามขานี่หมายถึงมันเป็นเฒ่าว่าตั้งไม่กับเฒ่าสามขาเด้ นั่นมันก็สามขาคือกันล่ะวะ มันสามขาหมายถึงว่าเฒ่าบ้านนี่มีมีผู้เฒ่ามีศีลมีธรรมอยู่บ่ในหมู่บ้านนี่ในบ้านหลังนี้ เขามีศีลมีธรรมมีทานศีลภาวนาหรือมีแต่เฒ่าขี้แห้งเต็มบ้านเต็มเมือง ผู้เฒ่ามันจะมีผู้เฒ่าสี่ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้โอ ผู้เฒ่าผู้โอผู้โพผู้ผายผู้ตาจิต ฝาผู้ ใจติดหมอ มันจะมีอยู่เฒ่าสี่เฒ่าเฒ่าผู้เฒ่าสามขาก่อน ผู้เฒ่าสามขาคือเฒ่ามีศีลหอดวันศีลวันพระบ่แม่นวันศีลวันพระก็ไปวัดลงวัด บ่แม่นมันว่าเป็นแต่ผู้เฒ่าหรอก เด็กน้อยเด็กหนุ่มคือยังมาสวดมนต์นี่ก็ เด็กน้อยสามขาก็เป็นจังบุญอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองน้ำเป็นน้ำพอดีใจน้ำพอน้ำแม่เพิ่นอยู่ ผู้หนุ่มผู้แน่นเฮาก็ดี ก็ให้เป็นมีศีลมีธรรมคืออย่างเช่นว่าเฒ่าสามขาถ้ามีเฒ่าแนวนี้ในหมู่บ้านเฮา หมู่บ้านนั่นเฮียนนั่นสิเจริญลูกเต้าก็สิเป็นคนดี เป็นพุทธเทวดาบ้านนั่นสิเป็นเทวดาเลย เว้ากันม่วน เฒ่าโอนี่ เฒ่าโอนี่เฒ่าโอนี่ คือเขาส่วนเขาวัดบ่เอาแล้ว เฒ่าโอนี่เฒ่าผู้โอนี่ ถ้าคันว่าโอแล้วน้ออยู่ไสเพิ่นไปแล้วเฒ่านี่ อ่อนมัวแล้วยังหน้าฮ้าน เป็นเฒ่าโอเฒ่าผู้โอ ก็มีงานมีการมี ลงวัดลงว่าตี มีบุญศีลทานหรือว่าไปโลดเจ้าไปบ่ไปดอกขอแขนหางให้เด้อว่าซั่นว่าเด้ เฒ่าพวกนี้เฒ่าเฒ่าแนวนี้ น้ำบ้านเฮาก็สิบ่มีหรอกมั้งเนาะ เฒ่าผู้โพผู้ผายเฒ่านี่ก็ ทำบุญทำงานสมัยตะกี้ ก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา เพิ่นสิมีเทศพวกมหาศาสตร์เทศ เอ่อ เส้นพระเวสสันดรสิบสามสิบสามกัน ถ้าไผฟังแล้วทั้งจบทั้งสิบสามนี่ สิได้พบพระศรีอานเพิ่นว่า แต่ว่าเฒ่าพวกนี้ สิบ่ไปเฒ่าผู้โพนี่ผู้ที่มาฟังไอ้แท้คือเขาเฒ่าสามขา เฒ่าศีลเฒ่าทานผมนี่สิพอสิไม่ฟัง ก็สิบอกว่าไปรวยเจ้าไปเข้าวัดบ่ได้ดอก เฒ่าผู้โพผู้ผายนี่เฒ่าสองเฒ่านี่สิบ่ไป ถ้าผู้เฒ่าสามขาเขามีศีลมีธรรม มาฟังแล้วบัดยามกลับเมื่อบาทมันสิถามได้บาดเฒ่าผู้โพนี่ เป็นไดล่ะยาย เพิ่นเทศดีบ่ ถ้ายายนี่ว่าโอ้ยมันเทศนานลงครับ ทั้งเทศยังดอกเฒ่านี่เฒ่าโพดที่แน่ว่าแน่ว่าว่าแล้วว่าสิเป็นแนวนั้นละ เดี๋ยวเขาบ่ไปเพิ่นว่า ถ้าเพิ่นบอกว่าโอ้เทศดีครับม่วนครับเขาว่าแล้วเพิ่นต้องเทศแนวนั้นเพิ่นว่าเฒ่านี่เฒ่าโพเฒ่าผาย เฒ่าพวกนี้สิบ่ค่อยฟังเทศฟังธรรม แต่ว่าสิไปพุ่น เมื่อเจ้าพากันฟังเด้อได้กองไปขอกองนำ หลวงปู่หลวงตาแล้วนำเจ้าวาดเพิ่นไปแห่จนหลอนพุ่มนี่เฒ่าพวกสิมาจังซั่น ไปแห่จนหลอนขึ้นกินเหล้ากินยาน้ำบ้านในบ้าน ซุมื้อกองกองซุมื้อกับกองสมัยตะกี้มันคือกันได้พอออก กองตะกี้กองแล้วมาหน้ามันกองยาวมันสิดังม่วนได้ มันสิดังเทิงเทิงเอากองตุ่มมันดังตุ่มตุ่ม ดังกองเอ่อ ฉาบนี่ดังแชะแชะถ้าตีร่วมกันมันสิมันสิดังแบบม่วนพระเจ้าสิตี กินปุ่นกงทั้งเผ็ดทั้งเค็มกินปุ่นกงทั้งเผ็ดทั้งเค็มเหมือนว่าเลย ผู้เฒ่าตะกี้ มันสิเป็นแนวนั้นแต่ของซุมื้อนี่มันเป็นแนวนั้นได้บาด ของซุมื้อที่ดังเครื่องเครื่องได้ของละมาหน้า ของตุ่มมันสิตึงตึง ของชามันสิแบ่งแบ่งเนี่ยตีร่วมกันเด้ วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเด้แม่นบ่พอเป็นแนวนั้นบ่ซุมื้อนี่ ก็เลยว่าพ่อนาคเฒ่าโพเฒ่าผายสิเป็นแนวนี้ มีการมีงานที่บ่ค่อยนี่แต่ว่าพุ่นละ มาล่ำหน้าฮ้านเขาเขาอยู่เขายังมาแรงบาด เขายังมาแรงไปอยู่หน้าฮ้านเฒ่าพวกนี้พาเล็กๆน้อยๆเขาแนวนี้ก็บ่ดีปานใด บ้านเฮาก็สิบ่มีดอกมีทั้งอื่นพุ่น เฒ่าตาติด ติดฝาเฒ่าตาติดฝาเฒ่าแนวใด เฒ่าตาติดฝานี่สิคอยเงียงหูฟังได้บาดเฒ่านี่ ถ้าได้ยินเสียงประทัด เสียงประทัดอยู่แก่ใดส่งใด บ้านใต้บ้านเหนือคุ้มใต้คุ้มเหนือ สิปีไปโลดเฒ่านี่ เฒ่าตาติดฝานี่พวกเล่นไฮโลพวกนี้ พวกตาติดฝานี่ ที่นั่งสั่นนั่ง เล่นไฮโลแล้วอยู่หั่นนี่ตาติดฝา เฒ่าพวกนี้มี ค่าเล็กๆเล็กน้อยเฒ่านี้บ่สนใจ บ่สนใจเรื่องนี่เราสนใจแต่เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องการพนัน ขันต่อพวกนี้สิมักแนวนั้น เฒ่าพวกนี้ก็บ่บ่มีหรอกนำบ้านเฮาก็ได้ เฒ่า ใจติดหม้อนี่ หมายความว่า พวกนี้ใจติดหม้อนี่คือถ้ามีงานมีการบ่ว่าแต่งานใด งานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานบุญนั่นบุญเฮียน งานศพงานต่างๆพวกใจติดหม้อนี่ สิไปโลดเด้ แม่นเขาบ่เอิ้นก็ไปเพราะว่าหยังว่าติไปหากินก้อยกินลาบนึงมงในหม้อ กินเหล้ากินยา คนตาเพิ่นก็ต้องถามก่อนเด้ไปแล้ว เพิ่นมีเหล้ามียาบ่ล่ะเฮียนหลังนั้นมีก้อยมีหยังบ่ เพิ่นสิถามเด้ถามเจ้าภาพ ถ้าเขาเจ้าว่าบ่มีแล้วว่าซั่นเพิ่นบ่ให้ขายหยังซั่น เชิญเขาก็บ่ไปดอกจ้างเขาบ่ไป มันเขาเขาไผสิจ้างเพิ่นไปกินเนาะเขาเพิ่นไปกินซื่อๆเฒ่าพวกนี้ก็บ่ดี แต่บ้านเฮาเรือนเฮาก็ บ้านใดเมืองใด ถ้ามีเฒ่าคือเฒ่าแรก เป็นมีเล็กๆเล็กน้อยคือเฒ่าสามขาเฒ่าแรกหมู่บ้านนั่นในเฮียนนั่น วัดวาอารามหรือสิ่งต่างๆก็ต่างก็สิเจริญ เพราะว่ามันเป็นการปลูกฝังแต่ว่าเฒ่า สามขาซุมื้อนี้ก็สิ หาหาก็สิยากแน่ดอกพอออกไม่ออก ก็เฮา มันก็บ่มีคือสมัยตะกี้แล้ว เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่มันก็ล้มหลายหายตายจากไปนำ อาตมาไปธุดงค์มา ก็ ถือว่าเห็น บ้านดอนไลเนี่ยล่ะ ที่มีเด็กน้อยที่มา มาสวดมนต์แล้วใส่บาตร ที่ที่ไปมาก็เป็นจังบุญอยู่ คือว่าเป็น เป็นเป็น ความดีแก่ พ่อแม่ที่จะชื่นชมยินดีกับพ่อแม่เด็กน้อยอยู่นั่นคือว่าเทวดาตัวน้อย เขาปลูกฝังมา ใหญ่มาเขาก็สิเป็น ผู้นำผู้นำแบบดี ผู้นำให้เด็กๆเด็กน้อยให้ลูกให้หลานสืบต่อไปภายภาคหน้า เฮาก็ เป็น พ่อใหญ่แม่ใหญ่บางคนก็มีลูกมีหลาน เฮาก็บอก ให้ก็สอน ยามมื้อแลงมาอย่าให้ขาดสวดมนต์ วันศีลวันพระวันโกน พาสวดมนต์ไหว้พระ เฮาสวดมนต์ไหว้พระเทวดาผู้รักษาอยู่บ้านเฮาเฮือนเฮาเพิ่นอนุโมทนานำได้บ่ออกไม่ออก สังเกตเมืองไทยเฮียนใดเข้าวัด ฟังธรรมฟังเทศน์ เฮียนนั้น สิมีแต่เทวดาสิเว้ากันม่วนหูเด้ บ่คือเฮียนใดบ่เข้าวัดฟังธรรม ห่างไกลศีลธรรมเฮียนนั้นเป็นยักษ์เป็นมารเป็นผีโลด มันสิต่างกันความเว้าความจา คนที่เฮียนใดที่มีให้อภัยมีมีจิตน้ำใจต่อเพื่อนบ้าน ก็ ให้ผู้ออกไม่ออกไปพิจารณา ก็ครูบาบอกมามันแม่นบ่ ก็ขอ ให้ มีแต่ความสุขความเจริญในศีลในธรรม สิ่งใดชอบประกอบด้วยธรรมบุญกุศลที่ทำก็ให้ถึงญาติทั้ง ญาติของพ่อแม่อยู่ในมือนี้ ตามนี้ละ
สาธุ